สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์ครับ ชื่อเล่นชื่อไตเติ้ลนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทดลองการเกิดหมอกน้ำค้างและน้ำค้างแข็งนะครับ อุปกรณ์เราก็มีน้ำแข็งนะครับ มีน้ำอุ่นนะครับ แล้วก็ขวดที่ตัดเป็น2ส่วนนะครับ อย่างแรก ให้เราเอาน้ำอุ่นเทลงไปในส่วนที่2นะครับ 2-3 เซนติเมตรนะครับ พอเสร็จแล้วเอาน้ำแข็งเทใส่ส่วนที่1นะครับ แล้วเราก็เอาวางทับส่วนที่2เลยนะครับ แล้วเราก็รอ3นาทีนะครับ นี่นะครับ3นาทีเราจับเวลาแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เหลือ3 2 1ครบ3นาทีแล้วนะครับ ครบ3นาทีแล้วนะครับ แล้วเราก็จะมาสังเกตนะครับว่า มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ จากที่ ต้นเห็นก็มี หมอก มีไอน้ำที่เหมือนหมอกนะครับ ทุกคนเห็นเหมือนต้นใช่ไหมครับ มันมีหมอกที่เหมือน มีไอน้ำที่เหมือนหมอกนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปการทดลองต่อไปเลยนะครับ ต่อมาเป็นการทดลองที่2นะครับ อุปกรณ์เราก็มีน้ำแข็งนะครับ น้ำอุ่น แล้วก็ขวดที่ตัดเป็น2ส่วนนะครับ แล้วเราก็ มีอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาก็คือธูปกับไฟแช็กนะครับ อย่างแรกให้เราเอาน้ำอุ่นเทลงไปในส่วนที่2นะครับ เสร็จแล้วให้เราจุดธูปนะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จุ่มลงไปในส่วนที่2 3วินะครับ เสร็จแล้วให้เราเอาส่วนที่1วางทับไว้ รอสักครู่นะครับ เราก็เอาธูปเก็บนะครับ แล้วเราก็รอสักครู่นะครับ เราก็ต้องรอสังเกตนะครับ ว่ามี ควันหรือหมอกหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้น่าจะ มีควันหมอก แล้วนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ต้นเห็นนะครับว่ามันมีควันหรือ ควันเหมือนหมอกมากเลยนะครับ เต็มขวดเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวเราเอาออกเพื่อดูนะครับว่ามีควันหรือเปล่านี่นะครับเต็มเลยออกมาเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่นะครับเมื่อกี้นี้ เยอะเลยนะครับ ต่อมาเป็นการทดลองที่3นะครับอุปกรณ์เราก็มีน้ำแข็ง น้ำที่ผสม สีผสมอาหารนะครับแล้วก็เกลือแล้วก็ช้อนนะครับอย่างแรกให้เราเอาน้ำแข็งเทลงไปในน้ำนะครับ พอใส่เสร็จแล้ว ให้เรา ตักเกลือใส่ ไปเยอะๆเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราคน5-10 นาทีนะครับ เราคน5-10 นาทีตลอดเลยนะครับ เราก็จะคนนะครับ นี่นะครับซึ่งก็คนต่อมานะครับก็เหมือนมีน้ำแข็งเกาะอยู่ด้านข้างแก้วนะครับคล้ายกับแม่คะนิ้งเลยนะครับ เต็มเลยนะครับนี่เราคน นะครับเราต้องคนตลอดนะครับเพื่อให้เกิดแม่คะนิ้งนะครับนี่นะครับมันก็ต้องได้มันได้แบบนี้เลยนะครับ เราก็จะคนต่อไปเลยนะครับให้มันเห็นชัดๆขึ้นนะครับ เราคนนะครับ อย่าให้มันละลายนะครับให้มันละลายมันจะไม่เห็นเลยนะครับมันจะไปเลยนะครับ ครับ นะครับเสร็จแล้วนะครับ นี่ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับ มีเหมือนมีน้ำแข็งเกาะ อยู่ข้างแก้วเลยนะครับแต่ คล้ายเหมือนแม่คะนิ้งมากเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะขูดกันดูเลยนะครับ เราขูดเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับโอ้ มันเป็นน้ำแข็งเลยนะครับ นี่นะครับไอ้เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เยอะเลยนะครับ เต็มแก้วเลย นี่นะครับ การทดลองนี้เติ้ลขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเติ้ลจะ ไปบันทึกลงใน ใบงานนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เติ้ลด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ